สวัสดีจ้าเพื่อนๆชาวแฟนเพจ Facebook เอ่อ มองบวกไว้สบายใจกว่านะคะ วันนี้ค่ะมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องปวดหัวไมเกรน จะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ ก็หลังจากที่เมื่อเช้าเราได้ แชร์คลิป การดื่มกาแฟดำไปนะคะ ก็นึกขึ้นได้ว่าตัวเราเนี่ยเคยมีปัญหาเกี่ยวกับการปวดหัวไมเกรนมาก่อน ก็ก็เลยอยากจะแชร์ให้เพื่อนๆได้เป็นประสบการณ์ได้ฟังกันนะคะว่ามัน ท่านที่ปวดหัวไมเกรนเนี่ยก็ มันจะทรมานมากนะคะ ส่วนตัวเราเนี่ยก็คือเป็นมานานแล้วกว่าเกือบสิบกว่าปีนะคะ ก็ปกติก็เป็นพนักงานออฟฟิศเนี่ยแหละค่ะ ทำงานจันทร์ถึงเสาร์นะคะ ก็ วันทำงานเนี่ยจันทร์ถึงเสาร์เนี่ยก็จะไม่ค่อย มีปัญหาเรื่องปวดหัวไมเกรนสักเท่าไหร่ค่ะ แต่ ปวดหัวไมเกรนเนี่ยจะมาใน วันหยุด ซึ่ง มันจะมาทุกครั้งที่เป็นวันหยุดนะคะ คือ เรา เราก็แค่ทานยาพาราแก้ปวด เพื่อบรรเทาอาการปวดไปนะคะ แต่ก็ไม่ได้ดีขึ้น ซึ่ง หลังๆมาเนี่ยเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วอ่ะ เรา เรา ก็มีอาการปวดเพิ่มมากขึ้นนะคะ จนต้องมีการไปพบแพทย์ ถึงจะหายนะคะ อันนี้ก็คือเริ่มเริ่มขั้นที่ว่า ทานยาไม่หายแล้ว ค่ะ แล้วก็จะต้อง ลางานทุกวันจันทร์นะคะ เพราะว่าปวดมากไม่สามารถ ที่จะไปทำงานได้นะคะ ทีนี้ก็ก็ไปหาหมอ แล้วก็ทานยาไปปกติเนี่ยแหละค่ะ ซึ่ง มันก็ยังกลับมาเป็นเหมือนเดิม แล้วทีเนี้ยมีอยู่ ปีนึงนะคะ มี ช่วงตรวจสุขภาพประจำปี ซึ่งเราก็เลย ไปที่จุดพบแพทย์ เราก็เลย ได้มีโอกาสสอบถามแพทย์ที่ตรวจนะคะ เราก็เล่าให้เขาฟังว่าเราอะชอบปวดหัวไมเกรนในวันหยุด ซึ่งเราก็มองว่าจริงๆแล้วอะวันหยุดน่าจะเป็นวันที่รีแลกซ์ดีที่สุด เพราะว่าสมองไม่ต้อง ไม่ต้องคิดอะไร ก็คือนอนพักผ่อนเยอะๆ น่าจะดีกว่า แต่แต่กลับกันค่ะ คือ ไมเกรนจะมาใน ในวันหยุด ซึ่งคุณหมอก็ได้อธิบายให้ฟังว่า มันเป็นสภาวะที่ร่างกายของเราอะค่ะ ไม่ได้ทำงานปกติ ซึ่งวันปกติเนี่ยเช้ามาเราก็จะตื่นเช้ามาอาบน้ำแต่งตัวไปทำงาน ก็ก่อนเริ่มงานก็จะมีการดื่มกาแฟนะคะ ซึ่งอาอาจจะเกิดจากปัญหาตรงนั้นนะคะ ซึ่งวันหยุดเนี่ยเราไม่ได้ดื่มกาแฟ ไม่ได้ดื่มกาแฟตอนเช้า ซึ่งทำให้ร่างกายเราไม่ปกติ ทีนี้มันก็เป็นเป็นอันนี้เป็นเป็นศัพท์ทางการแพทย์เรา เราไม่มีความรู้ที่จะอธิบายอธิบายตรงนั้น แต่แต่ก็คือจุดที่มันเราจับได้ก็คือเนื่องจากเราไม่ได้ทำกิจวัตร กิจวัตรที่เราทำอยู่เป็นประจำ ก็เลยทำให้มีอาการปวดหัวไมเกรนนี้ขึ้นมานะคะ ทีนี้คุณหมอก็แนะนำให้เราอะค่อยๆลดการดื่มกาแฟลงไปค่ะ แต่ว่าด้วยความที่ตัวเราเนี่ยเป็นคนที่ชอบดื่มกาแฟ ก็เลยยังลดไม่สามารถลดตรงนั้นได้ ทีนี้เราก็เลยลองปรับดูวันหยุด เราก็ดื่มกาแฟเหมือนเดิมนะคะ ดื่มเป็นประจำ ดื่มเป็นประจำ ดื่มทุกวัน <laughs> อันอันนี้อาจจะไม่ถูกต้องนะคะ ทุกท่านอาจจะทำตามที่คุณหมอท่านแนะนำก็ได้ แต่วิธีของเราก็คือเรายังมีความต้องการที่จะดื่มกาแฟอยู่ เพราะเราเป็นเป็นคอกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอดื่มกาแฟพอทำตามอย่างนั้นนะคะ ก็คือวันหยุดก็ตื่นมาก็ทานกาแฟ ทีนี้ไมเกรนหายไปค่ะทุกคน วันหยุดเราก็ไม่มีอาการปวดหัวไมเกรน ซึ่งอันนี้นะคะเราก็อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆที่มีปัญหาเรื่องนี้ ก็ลองสังเกตตัวเองลองดูนะคะว่าจะใช้วิธีไหนระหว่างการเลิกดื่มกาแฟเลย หรือจะดื่มให้มัน <laughs> สม่ำเสมอ แต่ไม่ได้ดื่มให้มากไปนะคะ ดื่มพอที่ร่างกายเราอะไม่ไม่จับไม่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 ขาดนะคะ ก็ทำให้มันสมดุลกันนะคะ ก็จะไม่มีอาการปวดหัวไมเกรน ซึ่งเราคิดว่าการดื่มกาแฟเนี่ยก็น่าจะเป็นการดีกว่าการที่เราจะต้องไปหาหมอเอายามาทานนะคะ ซึ่งเราเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบทานยาค่ะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นประสบการณ์นะคะ แต่ไม่ได้บอกว่ามันเป็นวิธีการที่ถูกต้องในการรักษาโรคไมเกรนนะคะ ก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆลองลองปฏิบัติดูค่ะ ท่านใดที่ทรมานกับการปวดหัวไมเกรนนี้ ก็คลิปนี้ก็น่าจะยาวเกินไปแล้ว ขอบคุณมากค่ะสำหรับการรับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดี